กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตามมะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเม สกาเร ยะทาระหังอโรปิเตยะปิปัวจยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุเจราปาริเนพุตโตเป ปาทิมาจนตานุกัมปมานัสสา เอเมสการเรทุขตาปันนาการาพุเตปฏิคันหาโต อัมหากังเทคารตังอิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท เม กราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา เม กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา เม กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกรยาโนกิติสัทโธ ปุคโต เอติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิโท อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะ เต หัตถมยังพุทธาภิกิเตงกโรมาเส โพธวารหันตวรตาติคุณาภิยุตโต โสธาภิยานกรุณาอิสมาคตโต โพเทสิโยชุจนะตังกมรังวสุโร วันทามหังตมารนังศิรสาทิเนนทาง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมโมตมัง ปะธัมมานุสติทานัง วันทามิตังสิเรนะหัง โพธาสาหัสมิทาโสวา พุทโธเมสามิเกสโร พุทโธทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสาเม พุทธาเสวาสุโพธิตัง นาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวารัง เอเตนะสัจวาเจนะ วัฏยังสาธุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนายังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหงสูงตาสเตอาชสา กราบ กายเยนะวาจายาวาเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมายายัง พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง การันตเรสังวาริตุงวาพุทเท กราบ หัตธรรมยังธรรมานุสตินยัญจักโรมาเสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันเทติโก อาการิโกเอหิปัสสิโก โอปะนายโกปะจตังเวทิตัพโพเวนโยเห เต หัตธรรมยังธรรมาภิกิเตงกโรมาเสสวากขาตตาเทกุณโยอควเสนะไสโย โยมาคปะกปริยาเตวิโมกเพโท ธัมโมกุโรกปตนาตตตาริธาเร วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสาภปาเนนังสารนังเขมามุตตมัง โตติยานุสเตตานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมาสังหันสเมธาโสวา ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขัสสกาตาจวิทาตาจยิตัสเม ธัมมาสาหังนิยาเทเมสริรชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสา เม ธัมมาเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวาเจนะวัฏยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหงสุงตัสสเตชะสา กราบ กายเยนะวาจายาวาเจตสาวา ธัมเมกุกัมมะปะกตังมายายังธัมโมปฏิคานาตุอัจจยันตัง การันตเรสังวาริตุงวะธัมเม กราบ หันธรรมยังสังฆาโนสตินยัญจักโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอโจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสายุกานิอัฏฐปุริสปุคารา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญจริการณิโย อาโนตารังปุญญาเกตังโลกัสสะ เต หัตถมยังสังฆาภิกิเตงกโรมาเส สาธรรมโชสุปฏิปาติคุณาภิยุโต โยธาปิโทอริยโภคารสังคเสโท เสราธิธรรมปวาราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสาปปาเนนังสารนังเขมาโมตมังตติยานุสเตทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาสมิทาโสวาสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆโทคาสคาตาจวิทาตาจาหิตัสเม สังฆาสาหังนิยาเทเมสาริราชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสาเมสังฆโสปฏิปานตัง นาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวารัง เอเตนะสัจวัจเจนะวัฏยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหงสุงตัสเตชะสา กราบ กายเยนวาจายาวาเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคานาตุอาจยันตัง การันตเรสังวาริตุงวาสังเค กราบ ต่อไปยกมือขึ้นเนอ จะได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน อิมังวิปัสสนากรรมฐานังอธิฐามิ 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 หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ พุทโธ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  พุทเข้าโธออกพุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแห่งเรา ธัมโมเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแห่งเรา สังโฆเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแห่งเรา พุทโธรู้ ธัมโมรู้ สังโฆรู้ พุทโธอยู่ในใจธัมโมอยู่ในใจสังโฆอยู่ในใจ พุทโธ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  พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ อิมังวิปัสสนากัมมัฏฐานังปัจจุทรามิ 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 เอตังตานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังเอตังศีลกัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังเอตังภาวนากัมมัง นิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสารังกัตตพังกัมมังสัพเพหิ กะเทหิกะตังปุญญังโนอาทุโมทันโตสุนันโตพนโตเยเตวาอัสสมิงทาเนอาทิคาตาติคายุกาสัทธาโหนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาหนโตตุกาปะมนจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหนโตตุกาปะมนจันโตสัพเพอ ยาติกาสุขิตาหนโตตุกาปะมนจันตุสัพเพปิสา สัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาหนโตทุกาปะมนจันโตสัพเพนาคตาสุขิตาหนโตทุกาปะมนจันโตสัพเพเทวาสุขิตาหนโตทุกาปะมนจันโตสัพเพอาจาริโยปัจจัญญาสุขิตาหนโตตุกาปะมนจันตุสัพพะสัมปตินัง ตาเมจันตุโว วันตาเมพุทธังสัพพเมโทสังฆามะทะเมพันเตวันตาเมธัมมัง ตาพัมเมโทสังฆามาทะเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพัมเมโทสังฆามตะเมพันเตวันตามิการุอุปัจจญาจาริเยสัพพัมเมโทสังฆามาทะเมพันเตวันตามิกัมมัต ทานัง สัพพะเม โทสัง ขะมะถะเม ภันเต วันตามิ อาราเม พัทธะสีมายัง สัพพะเม โทสัง ขะมะถะเม ภันเต วันตามิ เจติยัง สัพพัง สัพพะฐาเนสุ ปะติฏฐิตา สะรีระธาตุ มหาโพธิง พุทธารูปัง สักการัง สะทา นาคาโลเก วะโลเก พรหมะโลเก จัมปูทีเป ลังกาทีเป สะเลละธาตุโย เกสาธาตุโย อะระหันตะธาตุโย เจติยัง คันธะกุฏิง จาตุราสีติสหัสเส ธัมมะขันเธ สัพเพสัง ปาทะเจติยัง อะหัง วันตามิ สัพพะโส วันตามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมาทะเม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เอาละ การทำวัตรสวดมนต์เย็นเนาะ ก็จบลงไปแล้ว ก็ขอแผ่บุญบารมีธรรม แห่งการทำวัตรสวดมนต์นี้ ไปถึงยังต้านบรรดาคณะศรัทธาญาติโยมติดตามอยู่ ณ เวลานี้ หื้อได้อยู่ดีมีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน เกิดปรารถนาสิ่งนึ่งสิ่งใด ก็ขอหื้อได้สมดั่งกำมักกำปรารถนา ต๋ามบุญบารมีธรรมตี้ตั๋วเฮาได้สร้างเอาไว้ สาธุ เจริญปอน